สวัสดีจ้า มาพบกันในครัวจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้จะจัดเมนูให้ตามคำขอของ FC ที่น่ารักนะคะ ต้มข่าไก่ใส่เห็ดนางรมที่เก็บมาเมื่อวานก่อนจ้า ใส่กะทินะคะ กะทิอันนี้มันไม่มีหัวมีหางนะคะ เกลือค่ะซันข่าอ่อนนะคะ ตะไคร้จ้ะ พริกขี้หนูจินดานะคะ ใบมะกรูดค่ะ แทมมารีน น้ำมะขามเปียกนะคะ สะโพกไก่ที่เราลวกน้ำแล้วนะคะ หอมจะล้างเอาน้ำเลือดน้ำขาวเขาออกจ้ะ ตักฟองออกนะคะ ฟองค่ะฟอง ใส่เห็ดนางรมนะคะ หอมต้มใส่เกลือนิดหน่อยแล้วนะคะ ระบายหอมใหญ่ของปี 66 นะคะ ยังทานไม่หมดค่ะ แล้วก็หอมแดงในปี 67 นะคะ ปีนี้เราจะกู้อีกแล้วค่ะ เพิ่มน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำปลาค่ะ ชูรสจ้า น้ำตาลปี๊บนะคะ รสชาติโอเคแล้วเติมน้ำมะนาวนะคะ อันนี้เป็นเลมอนนะ ตามด้วยใบมะกรูดจ้ะ พริกแห้งทอดนะคะ เวลาเราจะทานเราก็เติมพริกผงก็ได้ พริกป่นนะคะ นี่คือผักชีไทยแล้วก็เซลเลอรี่ในสวนของเรานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เป็นการระบายพืชผักนะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณแก้วใสๆนะคะ ที่แนะนำเมนูต้มยำเห็ดนางรมจ้ะ ต้มยำหรือว่าอะไรนะต้มข่าไก่เนาะจ้ะ ก็คล้ายๆกันแหละ เพียงแต่ว่าเราเพิ่มกะทิเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่มะเขือเทศหวานๆไปหน่อยจ้ะ เขียวเหลืองแดงมาครบแล้วจ้ะพี่น้อง ปิดไฟเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ขอบคุณเมนูแนะนำจาก FC กิติมศักดิ์นะคะ ก็สำหรับคุณพี่ตุ๋ย หรือว่าคุณธัญลักษณ์คชรัตน์ก็ติดหนี้ไว้ก่อนนะคะ บอกว่าลาบเห็ดนางรม ทานกับพืชผักในรั้วในสวนนะคะ หอมมีเมนูลาบหมูป่าทานกับพืชผักในสวนอยู่แล้วจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยจัดให้นะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการทำต้มข่าไก่จ้ะโหเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟแล้วก็ชิมไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนจะพาพี่น้องเข้ารั้วเข้าสวนในคลิปถัดไปจ้ามาตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟจ้าพี่น้องจ๋าด้วยทัพพีใหม่นะคะสะใจเลยค่ะ ตักทีเดียวล้นถ้วยล้นชามนะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้องจ๋าต้มข่าไก่ ใส่เห็ดนางรมจัดให้ตามคำขอของคุณ แก้วใสๆนะคะอยากจะชวนพี่น้อง FC ที่รักทุกท่านมาทานพร้อมกันนะคะเก็บจริง ทำกินจริงค่ะ ไม่ทิ้งไม่ขว้างนะคะว่างๆก็จะจัดให้ตามคำขอจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆด้วยนะคะเรามาทานไปพร้อมๆกันจ้า เดี๋ยวขอชิมสักนิดหนึ่งนะ โอ้ อร่อยมากจ้ะ เห็ดนางรมอ่อนๆนะคะตาม ที่ หลายๆท่านเห็นนะ อร่อยจ้ารสเปรี้ยวนะคะหวานนิดๆเค็มหน่อยๆกลมกล่อมจ้ะ มันอร่อยเพราะว่าวัตถุดิบในรั้วในสวนของเรา <coughs> ด้วยจ้ะจะอึกเลยเผ็ด ไก่ที่เรานำไปลวกก่อนนะมันจะไม่มีกลิ่นคาวเลือดจ้ะ เผ็ดอ่ะ นานๆจะจัดทีนะแกงกะทินะจ๊ะ วันนี้ก็ตามใจ FC จริงๆจริงๆแล้วจัดต้มยำธรรมดาก็ได้ค่ะ ต้มข่าไก่ก็โอเค อร่อยมากจ้ะ โอ้ว้าว จ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็มาเร็วไปเร็วสักนิดนึงนะคะเพราะว่ารักษา memory เอาไว้ในคลิปถัดๆไปจ้ะแล้วก็ยังมีคลิปอีก ที่เรายังไม่ได้ตัดต่อนะคะไม่งั้นมันประมวลภาพออกมาแล้วภาพมันจะไม่คมชัดเพราะว่า เราใช้เวลาเยอะจ้ะ จะอยากให้จัดเมนูอะไรก็แนะนำมานะคะ ตอนนี้ก็ติดหนี้คุณพี่ตุ๋ยหรือว่าคุณพี่ธัญลักษณ์โคชรัตน์เอาไว้ก่อนนะคะสำหรับลาบเห็ดนะ แต่ว่าหอมจะลาบเห็ดอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าเห็ดนางรมก็เอามา ต้มยำก่อนเพราะว่าเห็ดของเรามีน้อยนะคะ ค่อยๆทยอยจัดให้ตาม FC ที่น่ารักทุกท่านเลยจ้ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า พบกันในสวนในยามค่ำคืนจ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5 ทุ่มแล้วนะคะ ของประเทศสวีเดนทางตอนใต้จ้าเดินลงมาในสวนนะคะ เพื่อที่จะเก็บเอาเครื่องเทศ ไปทำน้ำตกหมูจ้ะคุณเลมโบ้ไปทำงานนะคะ ก็เดินเข้าสวนมาค่ะได้เครื่องเทศอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามเข้าไปในครัวเลยจ้ะ บรรยากาศบ้านในวันนี้ในคืนนี้คือหมอกลงหนาจัดนะคะ อากาศเย็นสบายจ้ะ ก็ อากาศนิ่งเงียบมากเลยนะ ดูนกว่าวสิคะนี่นอนหลับ ไปตามสภาพดินฟ้าอากาศเจ้าขี้เลนอนอยู่นะคะ เดี๋ยวพาเข้าครัว เพราะว่าหอมจะเตรียมอาหารเอาไว้พรุ่งนี้คุณเลมโบ้จะพาเข้าป่า มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนจ้ะ เงียบสงบนะคะ ดูค่ะ สายหมอกอยู่ตรงทุ่งหญ้า ที่ลุงกินน้ำเมื่อวานก่อนนะคะ
เราจะ รวนหมูก่อนนะคะ หมูในกระทะเนี่ยจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนะ เดี๋ยวเขาจะออกน้ำมานิดหน่อยจ้ะ จะเอาสุกนะคะ เริ่มสุกแล้วนะ ปิดไฟจ้า พริกป่นจ้า ตามชอบเลยนะคะ ข้าวคั่วค่ะ ชูรสจ้า จากน้ำคลุกคลิกมันก็จะดู ขึ้นตัวนะ เพราะว่าเราใส่ข้าวคั่วลงไปจ้ะ ใบมะกรูดค่ะพริกขี้หนูจินดาจ้ะ หั่นหยาบๆนะคะ มะนาวค่ะ อาจจะมีเม็ดลงไปบ้าง
ชิมสักนิดก่อนนะคะ เผ็ดได้แล้ว เปรี้ยวได้แล้ว เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ จ้าแล้วนี่คือเครื่องเทศในสวนเราทั้งหมดนะคะ สะระแหน่ หอมแดง กระเทียม ใบหอมนะคะ แล้วก็ผักแพรวค่ะ ตามด้วยผักชีไทยนะคะ หั่นมาแล้วเรียบร้อยจากกระเทียม vitlök หอมแดง rödlök ต้นหอม lök ไทย persilla ผักชีไทยนะคะ mynta สะระแหน่ตามด้วยผักแพรวค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เตาอันนี้ไม่ใช่เตาอันร้อนนะคะ หมุนกลับมาแล้วจ้ะ เป็นเตาอันเย็นนะคะ น้ำตกหมูง่ายๆค่ะ เพิ่มน้ำมะนาวจ้ะ ว้าว พรุ่งนี้คุณเลมโบ้จะพาเข้าป่า ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นป่าเห็ดหรือป่าบลูเบอร์รี่จ้ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดของคุณเลมโบ้นะคะ วันหยุดของเขา3 วันจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะน้ำตกของเรานะคะ ตามด้วยผักในรั้วในสวนเลยจ้ะพี่น้องนะคะ เป็นผักกาดหอมพอกสลัดนะคะ ผักแพรวสะระแหน่ ต้นหอมจ้ะ แล้วก็ระบายแตงกวา ชิมหน่อยจ้า เผ็ด แอบไอจ้ะพี่น้อง เผ็ดนะ ได้แล้วจ้ะสามรส ไอแบบจามนะ
ผักแพรวพุ่มใหญ่มาก หอม อร่อยมากจ้าพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้องจ๋า พออยู่พอกินและพอเพียงกับวิถีชีวิตในต่างแดนนะคะ ปลูกพืชผักเอาไว้กินตามฤดูกาลค่ะ ประหยัดและพอเพียงแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นพืชผักไร้สารไร้ยาจ้า ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้ค่ะ และวันนี้ก็ได้พาเข้าครัวทำกินง่ายๆ ในครัวผักกาดหอมนะคะ แซ่บนัวอีกแล้วจ้า ตามที่คุณสงวนทัพอาสาตั้งให้นะคะ แซ่บนัวครัวผักกาดหอมจ้ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ